โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมานะครับผม รีวิวค่าพลังนะฮะ Iconic Moment กองกลางที่ค่าพลังโหดที่สุดนะครับผมนะฮะ Iconic Moment กองกลางนะ รอบก่อนเราทำกองหน้าไปแล้วนะครับผม เราทำ Iconic Moment กองหน้าที่โหดที่สุดไปแล้ว รอบนี้เป็นกองกลางนะฮะ กองกลางก็จะมีอ่ากลางรับนะกลางรับกองกลางกลางรุก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ นะครับผม โอเคนะฮะ เป็นกองกลางที่ค่าพลังโหดที่สุดของ Iconic Moment นะครับผม โอเค มา มา เรามาเริ่มคนแรกนะครับผมนะฮะส่วนใหญ่เป็น เก้าสิบเก้า หมดเลยนะครับผม เก้าสิบเก้า หมดเลย มี เก้าสิบแปด อยู่คนเดียวก็คือพอสโคคนนี้ อันนี้คัดมาเองเลย ชอบเป็นการส่วนตัวคนนี้พอสโคนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งกองกลางโดยตัน เก้าสิบหก boost แล้ว เก้าสิบแปด ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ ยืนกลางรุก เก้าสิบห้า กลางรับ เก้าสิบหก แอล เอ็ม เอฟ เก้าสิบเอ็ด ค่อนข้างในหลายตำแหน่งหน้าต่ำก็ยังได้นะฮะ ทำเกมรุก แปดสิบแปด จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด พลังการยิง เก้าสิบเก้า ชอบตรงนี้ก็คือยิงไกลโคตรจะดีนะครับผม พอสโคนะฮะ จบสกอร์ก็ไม่ได้แย่นะ เก้าสิบ บวกบวกนะครับผม บอล control เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบแปด เฮ้ย แปดสิบแปด นะฮะ เลี้ยงบอล แปดสิบแปด และบอลกับตัว เก้าสิบเอ็ด balance แปดสิบสี่ ครองบอลก็พอได้นะ ลูกโหม่ง แปดสิบสี่ กระโดด แปดสิบสี่ ทำเกมรับ เจ็ดสิบห้า ball winning เจ็ดสิบเก้า aggression เก้าสิบ นะครับผมส่งสั้น เก้าสิบห้า เปิดบอล เก้าสิบเก้า เปิดบอลก็โหด ยิงไกลก็โหดนะฮะ อ่า speed แปดสิบห้า speed ต้น เก้าสิบเอ็ด แข็งแกร่ง แปดสิบแปด stamina เก้าสิบหก สุดไหมล่ะ stamina เยอะ แข็งแกร่งได้ speed ได้นะฮะ ความโค้งได้ส่งสั้นเปิดบอลโคตรโหดนะฮะ ความดุดันเนี่ย เก้าสิบ เลยนะครับผม แล้วก็ครองบอลได้ แล้วก็ยิงไกลที่โคตรจะดีนะ อันนี้ผมคัดมาเองเลย <laughs> นะ คัดมาด้วยความชอบส่วนตัวด้วยนะครับผม พอสโคนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น เก้าสิบเก้า เกือบทั้งหมดนะ โอเคนะ แล้วก็จะมีอ่าวิเอรานะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งกลางรับ เวตัน เก้าสิบเจ็ด boost แล้ว เก้าสิบเก้า นะครับผมนะฮะ เก้าสิบเก้า ทำเกมรุกเนี่ย แปดสิบห้า นะฮะ จับสกอร์ แปดสิบเจ็ด พลังงานยิง เก้าสิบสอง บอล control เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบเก้า เล่นบอลกับตัว แปดสิบเก้า balance แปดสิบเก้า อ่า ลูกโหม่ง เก้าสิบสาม กระโดด เก้าสิบสอง นะ โหม่งได้นะฮะ โหม่งได้ เกมรุกค่อนข้างดีนะนะ เกมรุกดี ยิงไกลก็พอได้นะ ครองบอลก็โอเคนะ ทำเกมรับ เก้าสิบหก บอลนิ่ง เก้าสิบเก้า aggression เก้าสิบเก้า ตรงนี้สุดเลยว่ะนะฮะ อ่า ส่งสั้นเก้าสิบเอ็ด เปิดบอล แปดสิบแปด ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบสอง ความโค้ง เจ็ดสิบสาม ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยดีนะ ดีแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ารายการนะ แต่มันได้เกมรับที่แบบเต็มๆเลยนะ เกมรับเนี่ย แล้วก็ speed เก้าสิบ speed ต้น แปดสิบห้า อ่า แข็งแกร่ง เก้าสิบเก้า stamina เก้าสิบเก้า นี่แหละทีเด็ด ของจริงวิเอรานะครับผม stamina เยอะ แข็งแกร่งสุด speed พอได้ เกมรับโคตรโหด มีโหม่งได้อีกนะครับผมส่งสั้นเปิดบอลครองบอลยิงได้ด้วยนะครับผม เป็นกลางรับที่โคตรจะโหดจริงๆวิเอราเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชันตำนานแล้วนะ โอเค รายการนะครับผม รายการค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งกลางรับเวลตัน เก้าสิบหก บูทแล้ว เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะฮะรายการ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะฮะทำเกมรุก แปดสิบสี่ จบสกอร์ แปดสิบสาม พลังงานยิง เก้าสิบห้า ยิงไกลได้ค่อนข้างดีนะฮะบอลทรุนเก้าสิบ เลี้ยงบอล แปดสิบห้า เล่นบอลกับตัว เก้าสิบสี่ balance เจ็ดสิบหก ตัวนี้ก็ถือว่าพอได้เหมือนกันนะฮะลูกหมุนเก้าสิบสอง กระโดด เก้าสิบสอง ทำเกมรับ เก้าสิบห้า ball winning เก้าสิบเอ็ด acceleration เก้าสิบเอ็ด แต่ส่งสั้นโคตรจะดีนะส่งสั้น เก้าสิบห้า เปิดบอล เก้าสิบหก เลยนะฮะแล้วก็ลูกตั้งเตะ แปดสิบสี่ ความโค้ง เจ็ดสิบเอ็ด speed แปดสิบห้า speed ต้น เจ็ดสิบหก แข็งแกร่ง เก้าสิบหก stamina เก้าสิบสี่ นะครับผมก็โหดเหมือนกันนะสำหรับรายการขึ้นเกมสุดยิงไกลดีนะฮะคนนี้มานะเป็นกลางรับนะ แต่โหดนะขึ้นเกมค่อนข้างสูงนะฮะคนนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่ากุลิตนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งกลางรุกเวตัน เก้าสิบหก บูทแล้ว เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า กุลิตนะฮะทำเกมรุก เก้าสิบสาม จบสกอร์ แปดสิบแปด พลังงานยิง เก้าสิบสอง ก็ถือว่าโอเคนะฮะโอเค บอลตรง เก้าสิบหก เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง และบอลกับตัว เก้าสิบ balance แปดสิบสี่นะมีหมุง เก้าสิบสาม กระโดด เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับผมทำเกมรับ แปดสิบเอ็ด ball winning แปดสิบเอ็ด acceleration แปดสิบเก้า นะแล้วก็มีส่งสั้น เก้าสิบหก โคตรแม่นส่งสั้นโคตรดีนะฮะลูกตั้งเตะ แปดสิบสาม เอ้ยไม่ใช่ เปิดบอลนะครับผมเปิดบอล แปดสิบสาม ลูกตั้งเตะ เก้าสิบเจ็ด ความโค้ง เก้าสิบ โคตรดีลูกตั้งเตะคือได้เลยอะเปิดมุมฟรีคิกได้เลยอะนะฮะแล้วก็ speed เก้าสิบสอง speed ต้น เก้าสิบสาม ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็แข็งแกร่ง เก้าสิบหก stamina เก้าสิบสอง นะฮะโดยรวมแล้วคนคนนี้โหดเลยกุลิตเนี่ยนะเป็นกลางรุกที่ค่อนข้างโหดเลยนะฮะโอเค แล้วก็จะมีอินเนสตานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งกองกลางเวตันก็เจ็ด boost แล้ว เก้าสิบเก้า เฮ้ยเดี๋ยวเอามาผิดเหรอ มันมีเนสตาเก้าสิบเก้าด้วยไม่ใช่เหรอวะ หรือไม่มีไม่น่ามีแต่เวอร์ชันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับผม เวอร์ชันนี้ก็โหดเหมือนกันสำหรับอินเนสตานะฮะ มาทำเกมรุก แปดสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบ นะฮะแล้วก็พลังงานยิง แปดสิบสี่ นะฮะยืนกลางรุกได้ปีกได้คือได้หลายตำแหน่งจริงๆนะได้หลายตำแหน่งมากอินเนสตานะฮะเป็นกองกลางที่โหดเลยนะครับผม แอล ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสอง หน้าต่ำ เก้าสิบสาม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบ อาร์ เอฟ เก้าสิบเอ็ด กลางรุก เก้าสิบแปด นะกองกลาง เก้าสิบแปด กลางรับ เก้าสิบสาม คือมันเยอะ มันเล่นได้เกือบหมดเลยนะครับผมทำเกมรุก แปดสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบ เลยนะนะบอลโทรน เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า และบอลกับตัว เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเก้า ตรงนี้คือสุดแล้วอ่ะ <laughs> คือสุดแล้วอ่ะนะคือสุดแล้วจริงๆแล้วก็มง หกสิบหก กระโดด หกสิบสาม ทำเกมรับ หกสิบห้า ball winning หกสิบสาม แล้วก็อ่า อ่า acceleration เจ็ดสิบแปด นะแล้วก็ส่งสั้นที่โคตรจะตัน <laughs> เก้าสิบเก้า แล้วก็เปิดบอล เจ็ดสิบเก้า โอ้ย เก้าสิบเจ็ด นะครับเปิดบอล เก้าสิบเจ็ด ลูกตั้งเตะ แปดสิบ ความโค้ง แปดสิบเจ็ด นะ speed แปดสิบสอง speed ต้น แปดสิบเจ็ด แข็งแกร่ง แปดสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสอง อินเนสตาก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะฮะถึงจะเอามาผิดก็เถอะแต่ โหดนะ นะโหดทุกเวอร์ชันจริงๆอินเนสต้าเนี่ย นะฮะแล้วก็จะมีอ่าเจอราร์ดนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองกลางเวตันเก้าสิบเจ็ด boost แล้วเก้าสิบเก้านะฮะ เก้าสิบเก้า ยืนกลางรุกเก้าสิบห้า กลางรับเก้าสิบแปดหน้าต่ำเก้าสิบสองนะฮะทำเกมรุกแปดสิบเจ็ดอ่าจบสกอร์เก้าสิบพลังงานยิงเก้าสิบเก้าคือยิงไกลดีมากแล้วก็ค่อนข้างคมเลยนะฮะมี ball control เก้าสิบสี่เลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดและบอลกับตัวเก้าสิบสามแล้วก็ balance แปดสิบสี่นะฮะมีโหม่งแปดสิบเก้ากระโดดเก้าสิบทำเกมรับแปดสิบสอง ball winning แปดสิบห้า acceleration แปดสิบเก้านะฮะส่งสั้นเก้าสิบสามเปิดบอลแม่งสุดเลยจริงๆเปิดบอลเก้าสิบเก้าเลยนะฮะแล้วก็ลูกตั้งเตะเก้าสิบห้าความโค้งเก้าสิบเอ็ด speed เก้าสิบสาม speed ต้นเก้าสิบแข็งแกร่งเก้าสิบหก stamina เก้าสิบสี่สุดโหดจริงๆนะฮะสุดโหด stamina ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ก็อาจจะเล่นได้แบบพอดีเก้าสิบนาทีนะแล้วก็แข็งแกร่งสุดโหด speed ได้ลูกตั้งเตะความโค้งเปิดบอลส่งสั้นเกมรับลูกโหม่งเกมรุกครองบอลคือครบ <laughs> นะครบจริงๆเจอราร์ดนะครับผมเกมรับได้ยิงไกลโคตรดีนะฮะคนนี้แล้วก็จะมีโรนัลดินโญ่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสี่บอลดำตำแหน่งกลางรุกเวตันเก้าสิบเก้า boost แล้วหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมขึ้นร้อยแล้วนะฮะมา ขึ้นร้อยแล้วคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน กองกลางปีกซ้ายปีกขวากองหน้าหน้าต่ำนะฮะกองหน้าฝั่งซ้ายกองหน้าฝั่งขวาได้หมดนะฮะทำเกมรุกเก้าสิบสามจบสกอร์เก้าสิบห้าโคตรคมพลังงานยิงแปดสิบแปดแต่ส่วนใหญ่เน้นปั่นโค้งกันนะนะฮะเน้นปั่นโค้งกัน ball control เก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลกับตัวเก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเก้าสุดแล้วนะครับผมตันแล้วนะฮะอ่าโมงโมงเจ็ดกระโดดเจ็ดสองทางเกมรับสี่เก้า ball winning ห้าสิบเอ็ด acceleration หกแปดส่งสั้นเก้าเจ็ดเอ้ยส่งสั้นเก้าห้านะฮะส่งสั้นเก้าห้าเปิดบอลเก้าเจ็ดลูกตั้งเตะเก้าเจ็ดความโค้งเก้าห้านะครับผมโคตรจะสุดนะฮะ speed เก้าสอง speed ต้นเก้าเจ็ดด้วย speed ต้นโคตรดีนะนะฮะแล้วก็แข็งแกร่งแปดหก stamina แปดแปดอาจจะ stamina ที่ดูน้อยไปหน่อยนะครับผมแต่ตรงนี้คือสุดมากอะนะลูกตั้งเตะส่งสั้นเปิดบอลแล้วก็ครองบอลที่โคตรจะดียิงไกลได้อีกนะครับผมโรนัลดินโญ่นะฮะโหดนะฮะเป็นกองกลางที่โหดมากนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าทาเคฟุสะคุโบะนะครับผม นะฮะเป็นเอ่ออายุน้อยที่แบบขึ้น iconic นะครับผมแล้วก็โหดที่หมายนะฮะคุโบะเวอร์ชันนี้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ รูตันเก้าสิบแปด boost แล้วเก้าสิบเก้านะครับผมเก้าสิบเก้าจริงๆนะฮะยิงกลางรุกเก้าสิบเก้า อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบหกกองหน้าเก้าสิบสองหน้าต่ำเก้าสิบแปด แอล ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสี่ เอ เอ็ม เอฟ เก้าสิบห้าโอ้โหสุดจริงนะครับผมทางเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์แปดสิบเก้าพลังงานยิงเก้าสิบหกถือว่ายิงแรงเหมือนกันนะฮะ ball control เก้าสิบเจ็ดเลี้ยงบอลเนี่ยเก้าสิบเก้าแล้วบวกกับตัวเก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเก้าสุดนะครับผม นะฮะมีโมงเจ็ดสิบเอ็ดกระโดดแปดสิบสองทางเกมรับหกสิบห้า ball winning หกสิบแปด acceleration เจ็ดสิบเอ็ดส่งสั้นเก้าสิบสี่เปิดบอลแปดสิบเก้าลูกตั้งเตะแปดสิบหกความโค้งเก้าสิบสองนะฮะค่อนข้างเอาเรื่องโอ้โห สปีด เก้าสิบเก้า สปีดต้น เก้าสิบเก้า แข็งแกร่ง เจ็ดสิบแปด stamina เก้าสิบเจ็ด เลยนะฮะ โคตรสุดนะครับผม เป็นสายที่แบบพริ้วสายพริ้วสายความเร็วอะนะฮะ stamina เยอะนะแข็งแกร่งตัดไปเลย <laughs> ในเป็นสายพริ้วสายความเร็วนะครับผม stamina เยอะ speed ตันนะฮะ ดูตั้งเตะสองสั้นเปิดบอลค่อนข้างโอเค แล้วก็ครองบอลที่โคตรจะดีมียิงด้วยนะครับผมนะพลังการยิง เก้าสิบหก คุโบะนะ <laughs> นี่คือคุโบะนะครับผมเนี่ยโหดขนาดนี้ <laughs> นะแล้วก็มีลีโอเนลเมสซี่นะครับผมเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะเวอร์ชันเนี้ยนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่ เก้าสิบห้า บอลดำนะครับผมเวลตัน เก้าสิบแปด boost แล้ว หนึ่งร้อย นะฮะ หนึ่งร้อยคนนี้ ทำเกมรุก เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังการยิง เก้าสิบเอ็ด ball control นะครับผม เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า และบอลกับตัว เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเจ็ด นะตรงนี้สุดนะฮะแล้วก็โหม่ง หกสิบเก้า ก็โดด หกสิบเก้า ทำเกมรับ ห้าสิบ ball winning ห้าสิบห้า aggression ห้าสิบแปด สองสั้น เก้าสิบสอง เปิดบอล เก้าสิบเอ็ด นะฮะลูกตั้งเตะ เก้าสิบแปด ความโค้ง เก้าสิบสี่ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบห้า อ่าแข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า stamina แปดสิบเจ็ด นะครับผม stamina อาจจะไม่ได้เยอะ speed ก็ถือว่าจัดอยู่นะ speed ต้นจัดมากนะฮะความโค้งดีลูกตั้งเตะโคตรโหดอยู่แล้ว แล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลที่ เก้าสิบ บวกบวกนะแล้วก็ครองบอลตรงนี้ก็ถือว่าสุดนะครับผมจบสกอร์ เก้าสิบเก้า นะฮะเมสซี่หาช่องดียิงโคตรจะคมนะครับผมโอเค นะแล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก คนนี้เลยนะครับผมเป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุด แล้วนะครับผมเป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดแล้วจริงๆสำหรับเบคแฮมนะฮะทุกเวอร์ชันเลยนะมันจริงเบคแฮมทุกเวอร์ชันเลยเป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดแล้วนะฮะคนนี้และเป็นเวอร์ชันที่แบบสุดๆอะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เวลตัน เก้าสิบเก้า boost แล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะยืนกลางรุก เก้าสิบเก้า กองกลาง เก้าสิบเก้า กลางรับ หนึ่งร้อยหนึ่ง หน้าต่ำ เก้าสิบสี่ หน้าเป้า เก้าสิบสี่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบห้า นะครับผม สุดนะฮะมีทุกอย่างจริงๆคนนี้นะทำเกมรุก เก้าสิบห้า จบสกอร์ เก้าสิบแปด พลังงานยิง เก้าสิบเก้า นะครับยิงคมยิงแรงหาช่องดียิงโคตรโหดนะฮะบอลทรง เก้าสิบเจ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบแปด และบอลกับตัว เก้าสิบสาม balance เก้าสิบเก้า นะครับผมครองบอลโคตรจะดี skill ติดตัวเพียบนะฮะโมงนะผมโมงอาจจะไม่ค่อยดีนะผม เจ็ดสิบหก แต่กระโดดเด็กค่อนข้างสูงเลย แปดสิบเก้า นะฮะเกมรับก็ก็ได้นะทางเกมรับ เจ็ดสิบหก บอลนิ่ง เจ็ดสิบสี่ aggression แปดสิบห้าส่งสั้น เก้าสิบเก้า เปิดบอล เก้าสิบเก้า นะครับผมลงหัวลงหัวนะฮะเปิดเนี่ยรู้ตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ความโค้ง เก้าสิบเก้า อีกต่างหากนะฮะแล้วก็ speed เก้าสิบห้า speed ต้น เก้าสิบสอง ความเร็วก็มาอีกนะแข็งแกร่ง แปดสิบหก stamina เก้าสิบเก้า ฟอร์มแปดนะครับผม คือไปได้แต่ที่ครบเครื่องที่สุดแล้วจริงๆนะถ้ามีผู้รักษาประตูด้วยเนี่ยมันคือโคตรจะโกงอ่ะ <laughs> นะฮะเบคแฮมนะครับผมคนนี้พลาดไม่ได้เลย สุดๆนะเป็นนักเตะที่ครบเครื่องสุดๆสำหรับเบคแฮมนะฮะกองหน้ายิงได้ครองบอลส่งสั้นเปิดบอลโหม่งเกมรับ คือมีทุกอย่างจริงๆในคนเดียวเนี่ยมีทุกอย่างนะฮะ กลางรับไม่มีจับเบคแฮมยืนกลางรับได้นะฮะกองกลางไม่มีจับเบคแฮมยืนได้กลางรุกจับยืนได้ปีกซ้ายปีกขวาจับยืนได้กองหน้าจับยืนได้นะ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ จับยืนได้หมดอ่ะ คือจับยืนได้หมดอ่ะคือไม่ได้แค่กองหลังอ่ะนะครับผมกองหลังก็ได้นะดูดิปีกนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ปีกหรอกแบ็คนะครับผมแบ็คซ้ายแบ็คขวาก็จับยืนได้ยังอยู่ในเกณฑ์ของเก้าสิบอยู่ดีนะฮะโคตรจะโหดจริงๆโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับกองกลาง Iconic Moment ที่โคตรจะโหดนะฮะที่ค่าที่ค่าพลังแม่งโหดมากอ่ะจริงๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.